NTV
สถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวลงพื้นที่ใกล้แนวลวดหนามชายแดนพร้อมบันทึกภาพและคลิปวิดีโอเผยแพร่สู่สาธารณะซึ่งถูกตีความว่าเป็นปฏิบัติการข่าวสารที่มุ่งสร้างกระแสและกดดันทางการเมืองและสังคมแม้ปรากฏการณ์ลักษณะนี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่การเคลื่อนไหวถี่และโจ่งแจ้งมากขึ้นกลับทำให้ประชาชนไทยในพื้นที่เกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัยรวมถึงกระตุ้นคำถามถึงการทำงานของรัฐบาลไทยและกองทัพไทยว่าจะรับมือและปกป้องอธิปไตยได้อย่างไร โดยนำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนลงสู่แนวลวดหนามชายแดนซึ่งถือว่าอยู่ในจุดอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งฝ่ายไทยประเมินว่าเป็นการดำเนิน Information Operation เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายกัมพูชาอยู่ในสถานะผู้เฝ้าสังเกตการณ์ที่ถูกต้องและในขณะเดียวกันกดดันให้ประชาคมระหว่างประเทศมองไทยเป็นฝ่ายรุกหรือเป็นผู้ละเมิดข้อตกลง ก่อนหน้านี้พื้นที่บ้านหนองจานก็เคยถูกพูดถึงหลายครั้งเนื่องจากประชาชนฝั่งไทยมีโฉนดเอกสารสิทธิ์แต่กลับประสบปัญหาไม่สามารถทำกินได้เต็มที่โดยอ้างว่าฝั่งกัมพูชามีการรุกล้ำพื้นที่และมีการตั้งถิ่นฐานใกล้แนวชายแดนเหตุนี้เองจึงนำไปสู่การติดตั้งแนวรั้วลวดหนามและการเฝ้าระวังเข้มงวดจากฝั่งไทย ความขัดแย้งบริเวณบ้านหนองจานไม่อาจพิจารณาจากเหตุการณ์รายวันแต่ต้องย้อนกลับไปยังบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยและกัมพูชาที่มีสาระสำคัญให้ทั้งสองฝ่ายเคารพเขตแดนหลีกเลี่ยงการรุกล้ำและร่วมกันจัดการปัญหาโดยใช้กลไกทวิภาคี อย่างไรก็ตามปัญหายังคงอยู่ที่เส้นเขตแดนที่ไม่สมบูรณ์เพราะในบางจุดยังไม่มีการปักหลักเขตถาวรหรือมีการตีความเส้นพิกัดที่ไม่ตรงกันจึงเกิดช่องว่างที่แต่ละฝ่ายสามารถอ้างสิทธิได้ข้อถกเถียงหลักจึงกลายเป็นว่าไทยมีหลักฐานโฉนดที่ดินของประชาชนขณะที่กัมพูชาอาจใช้ข้ออ้างทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์เพื่อชี้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของตน บทบาทของ ไอ โอ ที ซึ่งเดิมควรเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์กลับถูกมองว่าล้ำเส้นเนื่องจากการลงพื้นที่แนวลวดหนามและการบันทึกสื่อถูกตีความว่าเป็นปฏิบัติการเชิงรุกมากกว่าการสังเกตการณ์ตามหน้าที่อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้ฝั่งกัมพูชาในสายตาประชาคมโลกฝ่ายไทยมองเหตุการณ์การนำ ไอ โอ ที ลงพื้นที่ของกัมพูชาว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดข้อตกลงและกระทบต่อความมั่นคงชายแดนโดยตรงกองทัพไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมรายงานเข้าสู่ระดับผู้บังคับบัญชาเพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขอย่างเป็นระบบ แม้ข้อมูลที่เผยแพร่ในไทยจะสะท้อนมุมมองจากฝั่งเดียวแต่จากการติดตามเหตุการณ์พบว่าฝ่ายกัมพูชามีท่าทีที่แตกต่างไปในหลายด้าน โดยการใช้ ไอ โอ ที เป็นเกราะทางกฎหมาย กัมพูชาอ้างว่า ไอ โอ ที มีสิทธิในการลงพื้นที่ตามกรอบข้อตกลง เพื่อทำหน้าที่สังเกตการณ์ในเขตที่มีข้อพิพาท การถ่ายภาพและคลิปวิดีโอถูกนำเสนอเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ไม่ใช่การยั่วยุ กัมพูชามักอ้างว่ามีชุมชนกัมพูชาอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนมาก่อน และใช้ประโยชน์ในที่ดินมาตลอด แนวเขตแดนที่ไม่ถูกปักหลักอย่างชัดเจน ถูกนำมาเป็นข้ออ้างว่าการติดตั้งลวดหนามของไทยเกินขอบเขตจริง สรุปแล้วกัมพูชาพยายามใช้ทั้งกลไกทางกฎหมาย ประวัติศาสตร์ และสื่อ เพื่อเสริมความชอบธรรมให้ตนเองและลดทอนน้ำหนักของไทยเรา ส่วนผลกระทบต่อชาวบ้านไทย ประชาชนในบ้านหนองจานไม่สามารถทำกินในที่ดินของตนได้เต็มที่ เกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัย เกิดความรู้สึกว่ารัฐไม่สามารถปกป้องสิทธิของประชาชนได้ ส่วนผลกระทบทางการเมือง ฝ่ายค้านและสื่อมวลชนตั้งคำถามต่อรัฐบาลว่ามีมาตรการเพียงพอหรือไม่ ความตึงเครียดนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางการเมืองภายใน แทนที่จะหาข้อแก้ไข ข้อสรุปให้ประชาชนว่าควรทำอย่างไร แม้จะมีการใช้กลไกทางการทูตและกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เส้นเขตแดนที่ยังไม่ถูกกำหนดอย่างเด็ดขาด การปักปันเขตแดนถาวรยังคงล่าช้า และมีจุดที่ตีความแตกต่างกัน ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เคลื่อนไหวในพื้นที่ จึงกลายเป็นช่องโหว่ที่แต่ละฝ่ายสามารถอ้างสิทธิได้ กรณีทหารกัมพูชาโหน ไอ โอ ที ลงพื้นที่บ้านหนองจาน กลายเป็นสัญลักษณ์ความเปราะบางของเขตแดนไทยกัมพูชา ที่ยังไม่ถูกจัดการอย่างสมบูรณ์ แม้มีกฎหมาย ข้อตกลง และกลไกการเจรจา แต่เมื่อเส้นเขตแดนยังมีจุดไม่ชัดเจน ทุกฝ่ายก็สามารถใช้เป็นสนาม ไอ โอ เพื่อสร้างภาพลักษณ์และความชอบธรรมให้แก่ตนเองได้สำหรับไทยบทเรียนสำคัญคือการรักษาสมดุล ระหว่างการคุ้มครองสิทธิประชาชน และการดำเนินทางการทูตโดยไม่ให้เกิดการยั่วยุจนบานปลาย ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ปล่อยให้ภาพลักษณ์ผู้ถูกละเมิด ถูกนำไปตีความว่าไทยอ่อนแอ ท้ายที่สุดคำถามที่สังคมไทยต้องตอบคือ เราจะยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและสิทธิประชาชนอย่างไร โดยไม่ถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งที่ไร้จุดจบ และจะหาทางออกอย่างยั่งยืนกับเพื่อนบ้านที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนอย่างกัมพูชาได้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTVChannel ทางเพจ Facebook NTVChannel และเจ๊นุ้ยพาเพลิน ฝากติดตามด้วยนะคะ เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ